สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้ว คำเตือนค่ะ ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะคะ สูตรคำนวณนะคะ ประกอบการพิจารณาไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ มาว่างก็มาลงให้นะคะ ไม่ว่างก็ไม่ได้ลงนะคะทุกคนบอกแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เขาไม่มาเจาะถนนเราก็เลยมาบอกได้ ทุกวันเขามาเจาะถนน อันนี้คือพัฒนานะคะตรงนี้นะคะ พัฒนานะ สองกับหกค่ะ สองหนึ่งสองห้าสองแปดหกสองหกห้าหกเก้าค่ะ เจาะสองหกหนึ่งให้เลยนะฮะ นี่นะทุกคน สามตัวไปอะไร
ยุงกัดเราไม่มี
หืม
ยุงเล่นงานหรือเปล่า
ก็ขยับอยู่นะ อ่านี่นะคะทุกคน วินนะ วินก็ไม่อะไรมากค่ะทุกวินทุกคน นี่เห็นตัววินไหมเราไหม ว่างก็ได้ลงให้นะคะไม่ว่างก็ไม่ได้ลงให้นะทุกคนอยู่ในกลุ่มนะแอดไลน์ได้เลยนะคะตามนี้เลยนะคะ นะฮะทุกคนนี่ สองหนึ่งสองห้าสองแปดหกสองหกห้าหกเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเอ้ยหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหก นะฮะประมาณนี้ค่ะทุกคน ชอบตามนะไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนถ้าใครจะไปเด่นก็ สามกับหกค่ะ สามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้า สามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้านะคะทุกคน อ่าพัฒนานะคะแจ่ม นี่ นี่คือเน้นนะทุกคน นี่ก็คือสามตัวค่ะ ชอบตามนะ อืม ทุกหุ้นนะคะทุกหัวอ่าเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะคะ ว่าเขาจะมาทุกรอบนะคะทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเลยนะคะ แต่ตัวเด่นนะเขาชอบมานะทุกคน สามสองสามหกสามเก้า หกสามหกห้าหกเก้านะคะทุกคน นะนะ ประมาณนี้แหละนะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ขอให้โชคดีนะคะ ค่ะ